อันนี้แม่เขาเป็นลูกทองตีนโต จะเป็นหนาลึกยาวหนา
ลูกนะพอลูกออกมาเนี่ยเห็นไหม ลูกสาวตัวนี้เป็นลูกสาวขุนพร้าวจะได้อิทธิพลจากการเติมแม่ด้วยโดยหลักๆก็จะมีพ่ออยู่ประมาณเจ็ดสิบห้ามีแน่นอน
แต่สี่ แต่สี่คนนี่ขุนพร้าวเลยฮะ ขนลูกอ่ะ
น้องชื่ออะไรนะครับพี่เกียรติครับ
ยังไม่ตั้งชื่อเลย
ไม่ตั้งชื่อตัว
ไม่ตั้งชื่อ
<laughs> แต่แม่มันชื่อชื่อพลอย
แม่พลอย
แม่พลอย
ครับ
ครับ
ตัวเด็กยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
นี่พี่แกครับเอา inner feel แรงๆเลยให้ทุกคนฟังว่าทำไมแม่นี้มาอยู่ที่ฟาร์มเราทำไมแม่นี้เป็นยังไงเพราะว่าหลานล่าก็ อยากจะรู้ด้วยเหมือนกัน
คือแม่พันธุ์ มันจะเหมือนกันทุกตัวแม่พันธุ์นี่คือคัด
ใช่
คัดแบบคัดทรงอ่ะจะเป็นพ่อตัวไหนอะไรมัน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 ไม่เน้นเราจะเน้นที่ตัวควายมากกว่า
ที่
พันธุกรรมมันก็มีทุกตัวคือพ่อตัวนั้นตัวนี้ไอ้นี่ก็
ครับ
ตัวใหญ่นี่ก็เมื่อกี้ก็ล่ำซำลูกล่ำซำลูกหยกจูเนียร์ตัวนี้ก็ทองตีนโตคือหลักเหลี่ยมผมชอบในหลักเหลี่ยมควายอ่ะ ก็มองว่าเออมัน น่าจะจ่ายลูกนะอะไรประมาณนี้ก็นำเข้ามาบีดดูว่าเออทับกับพ่อพันธุ์ตัวนี้มันเป็นอะไรประมาณ
ครับ นี่คืออีกหนึ่งแม่พี่เอ็มไปวนกลับคอกเลยเรา
ล่ำซำนี่เป็นควายเก่าไอ้นั่นจ้ะไอ้
ควายของ
เซียนเป็ด
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ
จะเห็นหลายพ่อเลยอยู่นี่
ไม่ว่าจะเป็นเล็บเนี่ยนะ แข้งขาทรงตัวบล็อกเหลี่ยมตัวจับไม่ห่างกันเยอะพี่เกียรติจะมีทรงนี้ทั้งหมดเลย
หลายพ่อแต่มาจากหลายพ่อพันธุ์นะพ่อพันธุ์
ครับ
พายแก้วล่ำซำหยกทองตีนโต หลายหลายหลายพ่อเงิน
คลิปนี้ทุกคนครับเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปเดี๋ยวดูคลิปต่อไปทุกคนครับ
โอเค
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ตัวไหนมาเนี่ย